ข้อแรกเลยนะข้อแรกเลยเรื่องของการตัดใจทิ้ง ขอให้ทุกคนใช้ความรักในการลงมือทำ ใช้ความรักในการ จัดบ้านใช้ความรักในการทิ้งของ ทิ้งด้วยความรักนะทิ้งด้วยความรัก รักบ้าน รักข้าวของ รักตัวเอง ถ้าเราเป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขอะค่ะเราจะรักได้ทุกอย่างเลย ความรักคือหัวใจที่มันเปิดกว้างไม่มีปิดกั้นไม่มีว่าเธอไม่มีชีวิตฉันไม่รักเธออ่าข้าวของหรือเสื้อผ้าไม่มีชีวิตฉันส่งความส่งมอบความรักให้ไม่ได้อันเนี้ยไม่ใช่อันนี้นี่เป็นการตั้งเงื่อนไขให้กับความรักของเราแล้วนะ เราสามารถเป็นความรักและมอบความรักให้กับทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวเราได้เลยนะเมื่อเราเป็นความรักอะเราจะเอาชนะความกลัวได้ นะมันก็จะมีความ อ่า มันเหมือนกับว่าถ้าวันนี้สิ่งที่ครูให้ทุกคนถามนะว่า เสื้อตัวนี้จุดประกายความสุขให้ฉันไหม อย่างเงี้ยแล้วถ้าทุกคนได้ลงมือทำนะคะทุกคนจะตอบคำถามได้ เว้นแต่ว่า จะกลัวขึ้นมาก่อนโดยที่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยโดยที่ยังไม่ได้นั่งเงียบๆแล้วถามคำถามนี้กับตัวเองจริงๆเลยแบบเนี้ย โดยที่ยังคิด ด้วยวิธีเดิมๆใช้วิธีเดิมๆแบบที่เคยทำแล้วยังไม่ได้ทำวิธีที่ครูสอนแล้วเกิดตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมาว่าเรากลัวเนี่ยในวิธีการที่ครูสอนน่ะเรากลัวว่า เราจะกลับไปมีความรู้สึกแบบเดิมๆคือไม่กล้าทิ้งไม่กล้าตัดใจ นะ อ่ะเอาเอาแนวคิดตรงนี้ไปนะเราจะต้องทิ้งด้วยความรักนะคะถ้าเราชอบเสื้อตัวนี้เรารัก เรามีความสุข เราก็เก็บไว้ได้เลยค่ะ บางคนบอกว่าชอบทั้งหมดเลยค่ะครูอันนั้นก็ชอบอันนี้ก็ชอบตัดใจทิ้งไม่ลงก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณสามารถเก็บได้ทั้งหมด เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกมีข้อแม้ว่า ถ้าคุณจะเก็บคุณต้องเก็บด้วยความรัก ไม่ใช่เก็บ เก็บทิ้งเก็บขว้างเก็บตาย เก็บลืม อันนั้นไม่ได้เก็บด้วยความรัก นะคะ ถ้าคุณไม่อยากทิ้ง มีสองช้อยส์แค่นั้นเองถ้าคุณไม่ทิ้งคุณก็เก็บค่ะ การเก็บของคุณก็ต้องดูพื้นที่บ้านด้วยอ่ะถ้า บ้านคุณกว้างมีตู้เยอะมีพื้นที่เก็บเยอะ คุณก็ต้องเก็บด้วยความรักดูแลเอาใจใส่ พับเก็บแขวนทนุถนอมแล้วก็ต้องรู้จัก ของทุกชิ้นที่คุณเก็บไว้สมมติจัดเสื้อผ้า เสื้อผ้ามีร้อยชิ้นสองร้อยตัวหมดแบบเต็มคุณต้องรู้อะ แล้วเวลาคุณจะแต่งตัวจะออกไปไหนคุณจะต้องรู้ว่าเอาจะหยิบเสื้อตัวนี้อ๋อฉันมีนี่ฉันมีชุดเดรสอันนี้ฉันมี กระโปรงแบบนี้ จะต้อง mix and match แบบนี้ แต่ถ้าคุณเก็บแล้วคุณลืม เก็บแล้วไม่รู้ไม่ชี้ เก็บแล้วลืม อ้าวฉันมีแบบนี้ด้วยหรออะไรเงี้ย นี่คุณไม่ได้ใส่ใจเลย คุณไม่ใช้ความรักเลย คุณใช้ความขาดแคลน คุณใช้ความเสียดาย คุณใช้ความหวงของมาใช้เก็บข้าวของเหล่านี้ ซึ่งมันเป็นพลังงานสีดำ สีดำนะคะ พลังงานสีดำคือพลังงานสีเทา มันไม่ขาวสะอาด มันไม่บริสุทธิ์ มันไม่สุขสว่าง และมันไม่เป็นฮวงจุ้ยที่ดี มันไม่เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ถ้าเราดูแล ถ้าเรารู้ว่า โห ดูแลไม่ได้หรอก มัน มัน ฉันไม่ได้มีเวลามาใส่ใจเสื้อผ้าเยอะแยะขนาดนั้น เราก็ส่งต่อไปให้เจ้าของใหม่ค่ะ ส่งต่อไปให้เจ้าของใหม่ที่เขาดูแลได้ดีกว่าเรา เนี่ยเหมือนน้องหมาเลยนะ อาถามว่าถ้าคุณแบบสามารถที่จะดูแลรักและดูแล อ่ะ น้องหมาคุณอาจจะมีสักหนึ่งตัวก็ได้ แต่ถ้าคุณมีหลายตัว คุณบอกว่าคุณดูแลไม่ไหวเลี้ยงไม่ไหว คุณลืมให้ข้าว คุณลืมให้น้ำ คุณลืมหาที่อยู่ให้เขา มันอาจจะตายไปก็ได้ ถูกไหม ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเราจะเห็นชัดเจน แต่เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้อะค่ะ เขาก็เหมือน ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิต สัตว์เลี้ยง สิ่งมีชีวิตในบ้านเรา เรารู้ เราจะต้องใช้ความรักในการเลือกเขาละค่ะ แล้วก็ตัดสินใจได้สักทีว่าควรจะเก็บไว้ไหม อืม ถ้าเราเก็บไว้ เราเก็บไว้เลี้ยง เราก็จะต้องดูแลเอาใจใส่ อันไหนมันขาด อันไหนมันซิปแตก อันไหนมันเงี้ย นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องดูแลเอาใจใส่ข้าวของของคุณ เหมือน เหมือนสัตว์เลี้ยงอะ หรือว่าตัวไหนหรือชิ้นไหนที่คุณไม่ได้รักไม่ชอบละ มัน มันจะไม่มีเวลาดูแล และฉันก็ไม่ได้ใส่มันเลย ก็ส่งต่อนะคะ ส่งต่อด้วยความขอบคุณ ลองทำดูก่อน ลองทำดูก่อนนะ